ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องชาว modeljeen ทุกท่าน และวันนี้ครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับ กับช่วงเปิดกล่องดมแผง และวันนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาทำการดมแผงเจ้าตัวนี้เลย แทนแทน TALL GEESE สองครับ ขนาด Master Grade หรือว่า เอ็น จี หนึ่งต่อร้อย ของของค่าย DRAGON MOMOKO ครับ ตัวนี้ก็เป็นโมจีนอีกแล้วครับ เป็นหุ่นตัวที่สองของเจ้า TALL GEESE หนึ่งนะครับ ที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้เนาะ สำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้รับชมนะครับ ก็เข้าไปติดตามรับชมกันได้เลย ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู box art กันก่อนเลย ส่วนด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย รูปทรงหน้าตาสีนะครับ สีน้ำเงินตัดสีฟ้า สวยงามใช้ได้เลยนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ อ่า นี่เลยครับ สวยงามใช้ได้ เจ้าตัว TALL GEESE สองตัวนี้นะครับ เป็นงานผลิตมาเมื่อ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ก็หลายปีแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูแผงนับซองกันเลยครับ เปิดกล่องออกมา อ่า โอเค อย่างแรกก็จะเจอคู่มือก่อนนะครับ คู่มือของมัน ต่อมาก็เป็นแผงนะครับ แผงก็จะมีทั้งหมด หนึ่งซอง สองซอง สามซอง สี่ซอง ห้าซอง หกซอง เจ็ดซองครับ แล้วก็มีเป็น decal ครับผมกับสติกเกอร์ฟอยล์ ตัวนี้เป็น decal น้ำนะครับ ได้แอบเปิดดูก่อนแล้ว <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ ต่อมาครับเดี๋ยวเราไปแกะซองนับแผงกันนะครับ แผง runner ทั้งหมดของเจ้า TALL GEESE สอง มีทั้งหมดโดยรวมแล้ว ยี่สิบเอ็ด แผงนะครับ โดยสีก็จะมีสีขาว สีน้ำเงิน สีเทานะครับ แล้วก็สีเหลือง เดี๋ยวเรามาดูที่แผงแรกกันเลยนะครับ แผงสีขาว ตัวนี้เป็นแผง เอฟ สอง นะครับ ตัวนี้เนื้องานใช้ได้เลยนะครับ หล่อออกมาได้ดีมากเลยครับ ตัวนี้น่าจะเป็นส่วนของ ไอพ่น backpack ด้านหลังนะครับ ต่อมาครับเป็นแผง เอ็กซ์ ซี หนึ่ง ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นอาวุธนะครับของเป็นอาวุธของเจ้า TALL GEESE ต่อมาครับ แผง B ครับ แผง B นี่น่าจะเป็นเกาะนอกส่วนขานะครับ ดูคร่าวๆเหมือนกับของเจ้า TALL GEESE หนึ่ง แล้วก็เป็นส่วนหัวตรงนี้นะครับ ที่มันหักออกมา แผง B นั้นจะมีทั้งหมด สองแผงครับ นี่ครับ มันจะแยกมาเป็นขาซ้ายขาขวา ต่อมาดูแผงสีเหลืองกันบ้างครับ แผงสีเหลืองเป็นแผง จี สอง ครับ อ่า อันนี้มองคร่าวแล้วนะครับ น่าจะเป็นส่วนหัว ถือว่าทำออกมาได้ดีครับสำหรับ modeljeen โมเก่าของปี สองพันสิบสี่ ตัวนี้นะครับ ต่อมาครับเป็นแผงน้ำเงิน นี่ครับ เป็นแผง จี หนึ่ง ครับ อันนี้น่าจะเป็นส่วนหัวไหล่นะครับนี่ ต่อมา แผง เอ็กซ์ ดี สาม นี่ครับ น่าจะเป็นส่วน ลำตัวนะครับ เกาะนอกลำตัวแล้วก็เป็น จุดกระโปรงด้านหลังนะครับ ที่ดูคร่าวๆเนาะ เดาคร่าวๆ ต่อมาเป็นแผง เอฟ หนึ่ง ครับ ตัวนี้เป็นไอพ่นแบ็คแพ็คด้านหลังแน่นอนครับผม <coughs> ต่อมาครับแผง A อ่า สีน้ำเงินเลย เป็นเกาะด้านนอกครับ แล้วก็เป็นส่วนโล่ ทำออกมาได้สวยมากครับ ต่อมาครับเป็นแผง เอช หนึ่ง อ่า สีเขียว อันนี้น่าจะเป็นส่วนด้านในของดวงตานะครับ แผงนี้ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่า อ่า โอเค นี่ครับหน้าตาของมัน ต่อมาครับ อ่า แผง เอช สอง ครับ ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นข้อเท้า หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนของเจ้าทอกินหนึ่งนะครับ ภาพจะเบลอๆหน่อยนะครับ โอเคครับ ต่อมาเป็น อ่า เอ็กซ์ ดี หนึ่ง ครับ ตัวนี้เป็นเหมือนขวานเหมือนทวนนะครับ เหมือนเจ้าทอกินหนึ่งเลย ต่อมาครับ แผงโครงใน อ่า แผง D ครับ อืม โครงในถือว่าทำออกมาได้ดีมากครับ อันนี้น่าจะเป็นส่วนของโครงในส่วนแขนนะครับ นี่สีเทาสวยมากเลยครับ ต่อมาแผง ซี หนึ่ง ครับ อ่า ตัวนี้เป็น ส่วนลำตัว แล้วก็เป็นน่าจะเป็นส่วนเอวนะครับ แล้วก็เป็นส่วนโล่แผง อ่า ซี หนึ่ง ครับ สวยมากครับ ต่อมาครับเป็นแผง ไอ สอง ครับ อันนี้น่าจะเป็นส่วน ปืนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้จะเป็น ส่วนของปืนแล้วก็เป็น กระโปรงข้าง โอเคครับต่อมา เป็น ไอ หนึ่ง ครับ ไอ หนึ่ง ก็น่าจะเป็น ไอพ่นแบ็คแพ็คด้านหลังนะครับ ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดที่เคยต่อไปนะ ต่อมา แผง ซี สอง ครับ ซี หนึ่ง ไปแล้วก็มา ซี สอง เป็น โครงในครับ ส่วนประกบ เท้าแล้วก็ น่าจะเป็นเท้าอย่างเดียวนะครับตัวนี้ถ้าจำไม่ผิด ถ้าไม่ใช่ก็กราบขออภัยมาด้วยนะครับ ต่อมาครับ แผง E นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น อะไรวะ จำไม่ได้ครับ โอเค ต้องขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็มีชิ้นส่วนที่หลุดออกมาครับ อ่าหนึ่งชิ้น เหมือนเจ้าทอกินหนึ่งเลย หลุดออกมา โอเค ต่อมาครับเป็นแผง นี่เลย เอ็กซ์ ซี สอง ครับ อันนี้ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นจุดไหน ลืมแล้ว <laughs> แล้วก็เป็นแผง พี ซี แผง พี ซี นิ่มมากเลยครับ เหมือนเจ้าทอกินหนึ่งเลย แต่แผง พี ซี ตัวนี้สังเกตดูแล้วว่า น่าจะโอเคกว่าทอกิสหนึ่งครับ เพราะว่าทอกิสหนึ่งที่ต่อไปแผง พี ซี คือ มีขี้พลาสติกนะครับ ที่ เกินออกมาเยอะมากเลยครับ อันนี้ไม่มีครับแต่มีส่วนน้อย ถือว่าทำออกมาได้โอเคอยู่ครับ ต่อมาเป็นนี่ครับ Beam Saber ครับ สีชมพูโอเคสีสัน สวยงาม ต่อมาครับ เดี๋ยวเราไปดูคู่มือกัน ก่อนไปดูคู่มือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวสติกเกอร์แล้วก็ decal ก่อนนะครับ ตัวสติกเกอร์ฟอยล์นะครับ หน้าตาของมันจะเป็นแบบนี้ อ่า เป็นส่วนของดวงตาแล้วก็ ส่วนของอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เงาเงาสะท้อนแสงแบบนี้ถือว่า โอเคครับ ใช้ได้เลย <coughs> ต่อมาเป็น decal นะครับ อ่า หน้าตาของ decal เป็นแบบนี้เลย เป็น decal น้ำนะครับ ตัวนี้ ตัว decal เห็นผ่านกล้องกันไหม อ่า ทำออกมาได้โอเคอยู่ครับ สวยงามมาก โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราไปดู คู่มือกันต่อเลยนะครับ คู่มือนะครับ หน้าเล่มก็จะเป็นแบบนี้เลย เหมือนตามหน้ากล่องเลยครับ เปิดออกมานะครับ หน้าแรก อ่า จะเป็นการจัดท่านะครับ เหมือนเจ้า TALL GEESE หนึ่งเลย แล้วก็จะมีที่แถมมาในกล่องก็จะมีเป็นอาวุธปืนนะครับ ตัวขวาน ตัวหอกนะครับ โล่นะครับ แพ็คหลัง กันกลางออก หน้าต่อมานะครับ เป็นการจัดท่านะครับ ถือว่าสวยใช้ได้เลย อ่า ตัวนี้จะเป็นหน้าแผง พี ซี นะครับ ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แผง ผมได้เช็คดูแล้ว ครบทุกแผงครับ ไม่มี ชิ้นส่วนไหนหายไปเนาะ ในการประกอบโมเดลนะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับ ลองเช็คดูว่าแผงครบไหม ชิ้นส่วนหายไหม ถ้าเกิดแผงไม่ครบ ชิ้นส่วนหายนะครับ แนะนำให้เคลมทางร้านได้เลยนะครับ บางร้านเขาก็ส่วนใหญ่ก็จะรับเคลมอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราเพิ่งซื้อไป แต่ว่าถ้าเราซื้อไปแล้วเราเอาไปเก็บไว้ เอาไปดองไว้อะไรอย่างนี้นะครับ การที่จะมาเคลมย้อนหลังเนี่ยมันอาจจะทำได้ยากนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเนาะที่อยากจะลองประกอบลองเช็คแผงกันก่อนนะครับ โอเคดูหน้าต่อไปกัน อ่าหน้าต่อไปเป็นการประกอบครับ ประกอบส่วนตัว ประกอบส่วนหัวนะครับ <coughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีไม่สบายเจ็บคอนิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นการประกอบส่วนแขนนะครับ แล้วก็ส่วนขา การประกอบเอาตัวเอาแขนเอาหัวมาประกอบกันนะครับ อ่า การประกอบขานะครับ การประกอบส่วนเอว ประกอบส่วนกระโปรงด้านหลัง อ่า การติดอุปกรณ์ที่ติดประกอบแล้วติดเข้าไป แล้วก็การประกอบแบ็คแพ็คนะครับ อ่า การประกอบการติดตั้ง การประกอบพวกอาวุธ อันนี้จะเป็นหน้าเหมือนหน้าสีออกสีสีเลยนะครับ ถือว่าสวยมาก อ่า ลูกเล่นในก้นนะครับ ลูกเล่นด้านหลัง การติดอาวุธเข้าไปนะครับ การประกอบอาวุธที่แถมมาเป็นหอก เป็นขวานนะครับ แล้วก็หน้านี้ชอบมากครับ เป็นหน้าแบบสีสวยงาม <laughs> ก็การติดดีคอน้ำนะครับ หน้าที่บ่งบอกว่าตรงนี้ต้องติดดีคอน้ำ ติดตรงนั้นติดตรงนี้นะครับ ต่อมาครับ หน้าสุดท้าย ไม่ใช่หน้ารองสุดท้ายครับ เป็นการจัดท่าจัดทางนะครับ ของเจ้าทอคิดสอง แล้วก็หน้าหลังสุดก็จะเป็นด้านหลังเลย อ่า โอเคครับ โดยส่วนตัวเนี่ย ผมคิดว่า การประกอบน่าจะเหมือนกับเจ้าทอคิดหนึ่งเลย โดยรวมนะครับ ก็ดูจากคร่าวๆดูจากแผงแล้วก็ดูจากคู่มือการประกอบแล้ว ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนาะ กับช่วงเปิดกล่อง ดมแผงนะครับ ก็ต้องเป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็ต้องขอตัว ลากันไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ในตอนที่ประกอบเจ้า TALL GEESE สอง ตัวนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูจุดขยับกันว่าจะเหมือนเท่าเจ้า TALL GEESE หนึ่งไหม จะมีข้อดีข้อเสียตรงไหน เหมือนเจ้า TALL GEESE หนึ่งไหมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ